วันนี้ มาถ่าย ภาพ ศาลาการประเรียน ศาลาร่วมใจแม่ไน้แช่มช้อย ให้ญาติโยมทุกท่าน ได้ดูกัน ว่าตอนนี้ ศาลาร่วมใจแม่ไน้แช่มช้อยนั้น ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนวันทอดกฐิน ก่อนทอดกฐินก่อนวันที่ สิบสอง ตุลาคม หลังจากที่เท พื้น พื้นปูน ชายคา รอบศาลาการประเรียน ส่วนนี้ก็เป็นด้านหน้ามี พระพุทธรูปปางลีลาแกะสลักจากหินทราย อยู่หน้าศาลา ด้านหน้าก็จะเป็น บันได ทางโค้ง แล้วก็เป็น ราวสแตนเลสกันตก สำหรับ ทางลาดชัน แล้วก็ประตู ประตูศาลาทำจากไม้แผ่นเดียว ก็ต้องติดมุ้งลวด เพราะว่า เวลามีงานนั้นทั้งแมลงวันทั้งยุงก็จะเข้าไปรบกวน อันนี้ก็ คุณโยมกิตกากงแก้ว ได้ ลาดยางด้านหน้าศาลา หน้าต่าง หน้าต่างก็จะทำจากไม้สักวัดปากอ่าง แล้วก็ติดมุ้งลวดเรียบร้อย นี่เป็นด้านหน้าศาลา นี่ประตูจากไม้แผ่นเดียว ต่อไปก็จะเป็นภายใน ภายในก็จะ พามา กราบ คุณ แม่ไน้แช่มช้อย ซึ่งละสังขารไปแล้ว เหลือไว้แต่ รูปเหมือน ให้คณะลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้ เป็นกำลังหลักสำคัญในการ สร้างศาลาการประเรียน แต่คุณแม่ไน้แช่มช้อย ได้ละสังขาร ไปก่อนที่ศาลาการประเรียนนั้นจะเสร็จ สิ้นสมบูรณ์ ด้านทิศตะวันตกก็จะเป็น พระประธาน มีอยู่สามองค์ องค์ที่หนึ่งนั้น คณะศรัทธาญาติโยมได้นำมาถวายองค์ที่สองนั้น เป็นพระพุทธรูป คู่กับวัดปากอ่าง องค์ที่สามนั้น คุณดารณิกงแก้ว ได้สร้างถวายพระปรางนักปกจากหินแม่น้ำโขง แกะสลักจาก ช่างที่จังหวัดเชียงราย นี่ก็เป็นภายในศาลาการประเรียน แล้วก็มีตู้พระไตรปิฎกนั้น เตรียมจะ นำมาตั้งไว้ แล้วก็จะมีภายใน ภายในนี้ก็ เตรียมไว้ ต้อนรับ พระ อาคันตุกะพระมหาเถระที่มา ในงานบุญต่างๆ อันนี้เป็นด้านหลังพระประธานห้องด้านหลังพระประธาน ส่วนนี้ก็คิดไว้ จะทำเป็นห้องรับรอง เผื่อมีพระอาคันตุกะมา ก็จะทำเตียงไว้ ให้ท่านได้ พักผ่อนกันที่นี่ ก็เตรียม สายไฟไว้ติดแอร์ แต่ตอนนี้ยังงบประมาณยังไม่พอก็คงไว้ก่อนใช้พัดลมไปก่อน อันนี้เผื่อ ฉันน้ำร้อนน้ำชากาแฟกันก็มีที่ล้างแก้ว ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ โรงครัว มีที่ล้างจาน ที่ตั้งสำหรับหุงข้าว จัดเตรียมอาหาร อันนี้ประตู ประตูม้วน นี่สำหรับล้างจานนี่จัดเตรียมอาหาร กาน้ำร้อน ส่วนนี้ก็จะเป็นสำหรับเก็บถ้วยเก็บจานต่างๆ แล้วก็จะนำมา ชม อันนี้เป็นห้องน้ำ ที่ทำไว้ให้คุณแม่ไน้แช่มช้อย แต่คุณแม่ได้ ละสังขารไปแล้วกว้าง อันนี้ก็ทำเป็น มีโถส้วม มีราวเกาะ มีน้ำอุ่น ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องสุขาของหญิงของผู้หญิง ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งสอง สามสี่ห้อง ก็จะมี ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชาย ก็จะมีเหมือนกันสี่ห้องเหมือนกัน ภายในก็ เป็นมีที่ อาบน้ำ ที่อาบน้ำอ่าง อันนี้ก็เตรียมไว้บางทีโยมมาถือโบสถศีลกัน ก็มานอนที่ ศาลาการประเรียนนี้ก็ จะได้สะดวกสบาย ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาทุกท่าน ที่ได้ร่วม ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ สร้างศาลาการประเรียน ศาลาร่วมใจแม่ไน้แช่มช้อย ตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็ขอให้ญาติโยมที่ ร่วม กันสร้างทุกท่านนั้นมีความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการ